สนับสนุนรายการโดยร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ให้บริการตรวจสอบพระเครื่องพระบูชา โดยใช้หลักการตรวจทางวิทยาศาสตร์ ตรวจส่องขยายพระเนื้อในมวลสารองค์พระ จนเป็นกระแสโด่งดังถึงผู้สะสมนิยมพระเครื่องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร้านธรรมชาติพระเครื่องตั้งอยู่ที่ตึกแดง หลังตลาดอตกสวนจตุจักรชั้น 2 โซนเอสนใจสอบถามหรือปรึกษาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0934236999 หรือ 0982705564 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1 จัดการอบรมโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปลอดภัยและห่างไกลยาเสพติด ตามนโยบายสำคัญด้านการพัฒนาคนของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการที่ห้องประชุมเอราวัณชั้น 3 อาคาร 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต
และเป็นอุปสรรคมานาน นะเนื่องจาก สภาพเศรษฐกิจสังคมแผ่นดินจมน้ำ
1 อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนายทศพรถือพุทธาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1 ประธานเปิดการอบรมโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนปลอดภัยและห่างไกลยาเสพติด
เนี่ย นักเรียนมีความเห็น จะรู้ก่อนหน่วยงานอื่นจะ ได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรกันหมดแต่ว่าทุกโรงเรียน ต้องมีคณะกรรมการ
โดยมีนางปรางมาศสุขล้อมผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษากล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการอบรม
จะแก้ไขต่างก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครอง
มีผู้เข้าอบรมประกอบด้วยครูผู้รับผิดชอบงานยาเสพติดและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนคณะวิทยากรและเจ้าหน้าที่รวมทั้งสิ้น 125 คนโดยได้รับเกียรติจากวิทยากรประกอบด้วยว่าที่ร้อยตรีอากาศปานแย้มผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานปปส.ภาค
นะครับไม่ให้มาเข้าถึงเรียน ว่า ไม่ได้รับการศึกษาต่อ ทำอย่างไรก็ได้ เป็นอัยการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นั้นก็ถ้าไม่มีผู้ปกครอง โรงเรียนก็ต้อง
1 พันตำรวจตรียงยุทธอาจกมลสารวัตรสายงานป้องกันปราบปรามทำหน้าที่ชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการนางกาญจนาวรรณภาถุนหัวหน้ากลุ่มงานสุขภาพจิตและยาเสพติดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการนายจิรพงศ์สุภศรีผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโยธินประดิษฐ์ผู้ดำเนินรายการเสวนาได้แก่นายสาโรจน์จำปาศักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตำรูมิตรภาพที่
ดูแลเรื่องการจัดการศึกษาช่วงเช้าจะเป็นเวทีเสวนาและช่วงบ่ายด้วยความที่เรามีนะครับมีทางปปส นะครับและอีกอันนึงผมว่า แผนเผชิญเหตุกลับไปที่โรงเรียนเราจะได้มีแผนเผชิญเหตุของ กับเด็กเจอผีก็ทำมาแล้วอะไรเงี้ยนะขอ ยกมือหน่อยขอดู ยาเสพติดแท้ๆก่อนมีสักกี่คนเพราะวันนี้มีของนอกโรงเรียนแล้ว
65โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดการขับเคลื่อนนโยบายป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปีงบประมาณพ.ศ.
ไปได้ยังไงเพื่อนเราคนอื่นที่อยู่ในกลุ่มโรงเรียนเดียวกันทำงานอย่างเป็นเครือข่ายนะครับตรงนี้ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์มากนะครับนะเราจะมีความรู้ใดๆก็แล้ว
2567 เพื่อป้องกันเด็กและเยาวชนกลุ่มเป้าหมายไม่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกชนิดซึ่งต้องไม่เกิดขึ้นในสถานศึกษาอย่างเด็ดขาดและต้องปฏิบัติอย่างจริงจังโดยใช้หลัก 3 ป.คือป้องกันปลูกฝังและปราบปรามตลอดจนการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลประจำปีงบประมาณพ.ศ.
แต่สู้กับครูบาอาจารย์ด้วยกัน นะครับ ได้ มีส่วนในเรื่องของ การทำงาน อะไรที่เกี่ยว ใครมีเบอร์ตำรวจบ้างครับ เบอร์ตำรวจตั้งโรงเรียนมีไหมครับยกมือหน่อยครับ
2567 และต้องร่วมมือกับทุกฝ่ายทั้งในและนอกกระทรวงศึกษาธิการแก้ไขปัญหานี้วิธีการหนึ่งคือใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาดำเนินการอย่างจริงจังเนื่องจากในการติดตามประเมินผลของหน่วยงานที่รับผิดชอบพบว่าเป็นระบบที่ช่วยป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้รวมทั้งยังช่วยเสริมสร้างคุณภาพที่ดีให้แก่เด็กและเยาวชนทั้งทางด้านร่างกายจิตใจสติปัญญาความสามารถความมีคุณธรรมจริยธรรมและการมีวิถีชีวิตที่เป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1มีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาเห็นความสำคัญที่จะต้องขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวสู่สถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม
โรงเรียนที่มีตำรวจยกมือครับ ตำรวจได้ ในส่วนของผมก็ ผมขอแนะนำที่ นะครับ สมาชิกที่หลักๆที่เข้ามานะครับรวมถึงตัวใหม่ๆที่เข้ามาในแหล่งแพร่ระบาดผมเองนะครับก็ทำงานด้าน สืบสวนปราบปรามมาตลอด เกือบ 30ปี นะครับถ้ารวมตำแหน่งที่เป็นสารวัตรตู้ 4ปีที่มี
จึงจัดโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปลอดภัยและห่างไกลยาเสพติด โดยมีวัตถุประสงค์คือ เพื่อจัดการอบรมให้ความรู้ในการสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมนำความรู้ที่ได้ไปขยายผลต่อโรงเรียนของตนเอง และเพื่อให้โรงเรียนตระหนักและให้ความสำคัญกับการใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นกระบวนการในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ตามนโยบายสำคัญด้านการพัฒนาคนของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ
นะครับแล้วก็ที่มาเล่าที่จะมาคุยประสบการณ์ก็จะเป็นใน part ของเรื่องของการนำไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนโยบายนะครับที่มาปรับ
นะใน หน่วยงานของท่านเนี่ยจะ
พูดว่ายาเสพติดมันย้อนแย้งกับในประมวลกฎหมายแต่ในนะครับนั่นคือยาเคหรือเคตามีนซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อว่า ภาพรวมเป็นยังไงนะครับ คนที่เริ่มเสพเนี่ยที่ว่ากลุ่มเสพจริงๆแล้วนะคือหัวหน้าตำบล นะครับอันนี้คือการ ถ้าพูดถึงในสถานการณ์การเมืองปฏิวัติทหารก็ต้องคอยแต่จะคอย
ค่ะเห็นภาพไหมคะ
การที่มา ในร่วมเสวนาให้กับ คณาจารย์ครูนะครับของโรงเรียนนะครับในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย ซึ่งมา100 กว่าท่านเนี่ยนะครับก็เสมือนกับที่ว่าได้บรรยายให้กับเด็กนักเรียนฟังเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5,000 คน นะครับเนื่องจากว่าบรรดาครูอาจารย์ทั้งหลายนะครับพอได้รับฟังในการเสวนาหรือในการจัดอบรมในครั้งนี้เนี่ยก็คงจะต้องไปบรรยายหรือไปบอกต่อกับนักเรียนนะครับถึงแนวทางป้องกันแล้วก็ยาเสพติดนั้นเป็นอย่างไร นะครับเราจะป้องกันยังไงก็เหมือนการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนในเบื้องต้น นะครับผมคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วคณาจารย์ทุกท่านเนี่ยนะครับก็ มีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ตั้งใจในการรับฟังในการเสวนาในครั้งนี้ นะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าควรจะมีในการเสวนาในครั้งต่อๆไปในหลาย ส่วนการศึกษาทั้งจังหวัดสมุทรปราการครับขอบคุณครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย